ปังสุดๆแบบฉุดกันไม่อยู่เลยทีเดียวล่ะค่ะสำหรับหมอดูชื่อดังขวัญใจชาว TikTok เจ้าของฉายาแม่หมอร้อยโลอุมาวดีพิธีมงคล ที่ล่าสุดนะคะ มาเผยความปังจุดเริ่มต้นของการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ท้าวเวสสุวรรณไพ่นคราช พร้อมรับผูกดวงชะตา จุดเทียนเสริมดวง งานนี้จะปังขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่หมอร้อยโลนะคะ หรืออุมาวดีไพ่ศักตินะคะ
แน่นอนว่าวันนี้แม่หมอมาสร้างโปรไฟล์ก็คือไปถ่ายรูปสร้างโปรไฟล์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแม่หมอพูดถึงตัวเองหน่อยค่ะว่าเราเป็นแม่หมอในเรื่องของศาสตร์ด้านไหนอะไรยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงเนี่ยเราดูดวงกันหลายศาสตร์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ท้าวเวสสุวรรณ ไพ่นาคราชนะคะ หรือเป็นตำราผีบอกนะคะ คือตำราเอ่อพ่อแก่นะคะ ที่สืบทอดกันมาเนาะนะคะ ก็หลายแบบหลายรูปแบบค่ะ
จุด
แม่หมออยู่ในวงการหมอดูมากี่ปีแล้วคะ
ถ้าอยู่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนาะ สิบเอ็ด ปีปีนี้แล้วค่ะ
ค่ะจุดเริ่มต้นของการเป็นแม่หมอหรือว่าเป็นหมอดูอะค่ะเริ่มได้ยังไงคะ
ค่ะ เริ่มแรกเลยก็คือด้วยความที่เราเนี่ยชอบดูหมอนะคะ แล้วก็พอดูดูไปเนี่ย หมอดูบางคนก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้าง ก็เลยอยากจะดูด้วยตัวของเราเองค่ะ ก็เลยเริ่มหาไพ่นะคะ มาศึกษา แล้วก็เริ่มรับครูนะคะ พอทำนายดูตัวเราแม่น เราลองทำนายคนอื่นดูแม่น ก็เลยเริ่มเป็นหมอดูค่ะ
ค่ะ
แม่หมอค่ะระหว่างไพ่อ่าศาสตร์ไพ่ยิปซีกับไพ่ท้าวเวสสุวรรณนี่มันมีความแตกต่างยังไงอะคะ
ถามว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ มันอยู่ที่เจ้าชะตาแต่ละคนด้วยนะคะ บางคนเนี่ยดวงอาจจะไปทางไพ่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
อืม
บางคนก็อาจจะดวงไปทางไพ่ยิปซี ตรงนี้เนี่ยมันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรแบบประมาณนี้ค่ะ
อันนี้เรา
ชะตาชะตาอืม
อันนี้เราใช้จุดไหนเป็นจุดจำแนกอะคะว่าใครเหมาะกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
มันเป็นความรู้สึกเนาะ มันบอกไม่ มัน มันจะเป็นการทำนายหรือการเอ่อพูดหรือการอธิบายออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะมันจะเป็นเหมือนชะตา
อืม
เรามองปุ๊บ เอ้ย คนนี้ต้องเป็นไพ่แบบนี้ คนนี้ต้องเป็นไพ่แบบนี้ แล้วมันก็ มันแม่นนะเออ
อืม
เหมือนการใช้เซนส์ดู
มันก็ยังไม่ใช่ ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
แต่ในเรื่องความแม่นยำก็คือไม่ว่าจะเป็นไพ่ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าไพ่ยิปซีก็คือแม่นผลลัพธ์ให้ผลเหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่แล้ว ถ้าถามว่าดูแม่นไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว feedback ก็เขาก็กลับมาดูซ้ำกันนะเออ
อืมในส่วนของค่าครูล่ะคะแม่หมอ
ใช่ค่ะ ค่าครูจะเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบเก้า นะคะ แพงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แค่นั้นเองค่ะ
ค่ะเห็นจริงๆบอกว่านอกจากในเรื่องของการทำนายดวงชะตาแม่หมอก็จะมีการวางฤกษ์หรือว่าอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นฤกษ์แต่งงานนะคะ
อืม
หรือออกรถนะคะ ขึ้นบ้านใหม่นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการจุดเทียนนะคะ เป็นเทียนมอญ เทียนล้านนาแบบนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
อื
อย่างพวกเทียนมอญเทียนล้านนานี่คือสืบทอดมาจากบรรพบุรุษเลยหรือว่าไงคะ
เป็นครูบาอาจารย์นะคะครูบาอาจารย์เนี่ยก็ท่านก็อายุเยอะนะคะแล้วก็ท่านก็ประสบการณ์ค่อนข้างที่จะมากนะคะก็เลยใช้ความที่ท่านมีประสบการณ์ได้ไปเรียนรู้กับท่านมาค่ะพอเราได้นำมาช่วยเหลือผู้คนมันได้ผลจริงก็เลยยึดเลย
แม่
ค่ะอย่าง
ค่ะ
หมอคะการจุดเทียนแล้วจริงๆนี่คือเราจุดเพื่ออะไรคะ
การจุดเทียนนะคะสมัยก่อนเนี่ยเวลาคนป่วยนะคะหรือว่าดวงไม่ดีนะคะบางทีเนี่ยเขานอนติดเตียงเนาะไปไหนไม่ได้นะคะเขาก็จะเอาดวงเนี่ยไปให้พ่อหมอพ่อปู่ดูนะคะหรือว่าพระเนี่ยดูนะคะแล้ว เทียนเนี่ยคือการเขาเรียกว่าไงการ จำลองนะคะว่าเป็นเจ้าชะตาดวงชะตานี้นี้นะคะ ทุกเรื่องไหนนะคะอยากแก้ไขเรื่องไหนเราก็จะทำเทียนแก้ไขเรื่องนั้นนะคะแสงอัคคีแสงไฟเนี่ยจะช่วยทำลายสิ่งไม่ดีแล้วก็เปิดดวงที่ดีประมาณนี้ค่ะ
เห็นบอกว่าล่าสุดเลย แม่หมอแบบมีกระแสในโลก TikTok มาก ๆ เลย
ค่ะ
คือส่วนมากยังไงคะ
ก็มันเป็นด้วยเรา อยากทำเป็นธรรมทานก่อนเนาะตอนแรกเลยเป็นคลิปเกี่ยวกับเอ่อทำแท้งนะคะเราพูดเกี่ยวเรื่องของกรรมทำแท้งไปแล้วมันเกิดปรากฏการณ์ที่หนึ่งคืนมีคนติดตามหลักหมื่นเลยประมาณนี้ค่ะก็เลยลองทำไปเรื่อยๆคนก็ติดตามเราเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือด้วยที่เราเนี่ยเป็นคนพูดตรงนะคะแล้วก็พูดฉะฉานเนาะคนอาจจะชอบตรงนี้ประมาณนี้ค่ะ
หลังจากที่แบบมีกระแสใน TikTok แล้วเนี่ย มีแบบคนติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะ
โอ้โหเยอะค่ะดูดวงกันสนุกไปเลยทีนี้ค่ะ
อืม วันหนึ่งกี่รายคะ
วันหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยรับหลักเอ่อยี่สิบนะคะยี่สิบกว่าคนเนาะแต่ตอนหลังๆมาเนี่ยแม่หมอไม่ไหวเพราะว่ามันมันพอดูแล้วเนี่ยมันมีการแก้
อืม
เรื่องแก้ด้วยก็เลยจะต้องเริ่มเบาลงนะคะก็เหลือประมาณเอ่อเจ็ดคนแปดคนไม่เกินสิบคนค่ะไม่ไหว
ค่ะเอาสุดท้ายสมมติว่าถ้าใครอยากเข้าไปติดตามแม่หมอหรือว่าถ้าใครอยากมาดูดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สามารถติดต่อหรือว่าดูช่องทางไหนได้บ้างคะ
ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะติดต่อนะคะแม่หมอก็สามารถเข้าไปที่ TikTok นะคะพิมพ์ชื่อแม่หมอร้อยโลได้เลยนะคะขึ้นแน่นอนนะคะมีอยู่ account เดียวนะคะหรือไปที่เพจแม่หมอร้อยโลอุมาวดีพิธีมงคลนะคะสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ